เอาละครับพ่อหนอกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้ผมจะพามาทัวร์กิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมคาตานะที่ผมรอมานั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับผมกิจกรรมนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ เออไหนว่าไหนว่า เติมเงินสะสมโอเครับ รับไปก่อน รับไปก่อน ก็ไปเราไปดูกันเลยครับ Super Hit Party โอ้โห เสียงเพลง ถึงกันต้องปิดเพลงอ่ะ นี่นะผมถ้ากดแบบกดแรงๆห้าครั้ง ก็จะการันตีคาตานะสีม่วงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากดไปเลย กด โอ้มอ้าว ได้อย่างวะเนี่ย เออ สักละเก้าเก้า เอ๊ะ เอ๊ะ ราชาโป้ <laughs> อ่า เกลือล้วนๆเลยครับ ไหนดูซิของเข้าเลยปะ อ่าฮะคาตานะ นี่ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ลายคาตานะ เดี๋ยวพาไปดูใหม่อีกทีก่อน ทางอาวุธ คาตานะ นี่ผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่ามันก็สวยดีนะ เห็นปะ มีเกลียวคลื่นขึ้นมา เดี๋ยวผมพาไปดูในฟรีสไตล์แล้วกัน ชุดสีม่วงผมมีป่าวะ ต้องแต่งแบบชุดม่วงๆหน่อย มันน่าจะเท่นะ สีโทนเดียวกันไปเลย ชุดม่วงผมมีป่าวะ เออ เออ ไม่มีอะไรเลยบอกคุณ อ๋อ ไม่มีอะไรเลย อ่ะ ช่างมันก่อนละกัน เดี๋ยว อ่ะ อย่าเพิ่งเชิญครับ ไป เดี๋ยวพาไปดูฟรีสไตล์ก่อนเลยนะครับ ก็ ก็คุ้มนะกิจกรรมเนี้ย แต่ผมไม่คุ้มตรงที่ได้เกลือ เกลือแบบเค็มสุดๆไปเลย เค็มปี่เลย เกลือ เกลือชิ้นเนี้ย รอสักครู่นะครับ เนื่องจาก เอ่อ เครื่องมันช้าครับ ใจเย็นๆนิดนึง เอานี่ไปด้วย น่าจะเข้าดี เอ วี ดี เจ็ด ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย ไปเดี๋ยวพาไปรีวิวครับผม กินไปก่อน นี่ผมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นสีม่วงๆ เอ่อ เป็นเกลียวคลื่นขึ้นมานะครับผม ใส่กับ เอส วี ดี นี่ยังสวยดูดิ เอส วี ดี มีสายฟ้า อันนี้เป็นเกลียวคลื่นขึ้นมา ดูตรงปอกมันนี่ครับ เห็นปะ ปอกของไอ้คาตานะเนี่ย เย้ยังสวย ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้ผมไปเจอในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดซับ แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ